สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอพืชที่เรารู้จักกันดีมีชื่อว่าชะพลู มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ มีชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อ Piper sarmentosum Lock อยู่ในวงศ์ของ Piperaceae มีชื่ออื่นคือ ผักปูนา พูนก ผักปูนก พลูลิงนก ชาพู ช้าพลู ผักแค ผักปูลิง ผักนางเลิศ ผักอีเลิศ และนมวา ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ เป็นไม้ล้มลุกหรือไม้พุ่มเตี้ย เป็นไม้พันธุ์อาศัย หรือเถาทอดเลื้อยไปตามพื้นดิน ปลายยอดตั้งขึ้น ลำต้นสีเขียวกลม มีข้อเป็นปม มีไหลงอกเป็นต้นใหม่ได้ ใบมีกลิ่นหอมเฉพาะ ต้นและใบมีรสเผ็ดซ่าเล็กน้อยลักษณะเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับสีเขียวเข้ม
ใบใบมีลัก
ผิวมันลื่น แผ่นใบบางและเรียบ ทั้งด้านหลังและท้องใบ มีเส้นแขนงใบเจ็ดเส้น เห็นชัด ขอบใบเรียบ มีขนตามเส้นใบ ใบมีขนาดใหญ่กว่าใบยอดกิ่ง ดอก ช่อดอกออกตามซอกใบและปลายยอด มีขนาดเล็กเรียงกันเป็นช่อทรงกระบอกปลายมน คล้ายดอกดีปีแต่สั้นกว่า ดอกย่อยแยกเพศเป็นช่อดอกตัวเมียและช่อดอกตัวผู้ ดอกย่อยมีขนาดเล็กมาก กลีบดอกมีสีขาว ผล ผลเป็นผลสดสีเขียวเป็นกลุ่ม ลักษณะกลม ผิวมัน อัดแน่นบนแกน มีเมล็ดเล็ก มักขึ้นในที่ชื้นใกล้โคนต้นไม้ใหญ่ ออกดอกและติดผลระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายน ใบสามารถรับประทานเป็นผัก มีเบต้าแคโรทีนสูง หรือใช้ห่อเมี่ยงคำได้ด้วยค่ะ ส่วนที่ใช้และสรรพคุณทางยา ต้น มีรสเผ็ดร้อนขับเสมหะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยเจริญอาหารแก้ไอและแก้หวัด ใบมีรสเผ็ดร้อนเป็นยาขับลมช่วยเจริญอาหาร ทำให้เลือดลมซ่าน ขับเสมหะแก้เบาหวาน รากมีรสร้อน ขับเสมหะบำรุงธาตุขับลมในลำไส้ และผลมีรสเผ็ดร้อนแก้เสมหะที่คอ ทำให้เสมหะแห้ง ขับลมในลำไส้ และช่วยย่อยอาหาร ราก ผลและใบ ทำให้ร่างกายอบอุ่น แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ขับลมในลำไส้ช่วยย่อยอาหาร รักษาอาการปวดกระเพาะ ขับเสมหะ แก้บวมน้ำ แก้ไข้จับสั่น แก้ปวดฟัน แก้ฟกช้ำ ใช้ภายนอกรักษาขาเน่าขาเปื่อยได้ด้วยค่ะ การเพาะปลูก ปลูกได้ทุกฤดูกาล แต่ต้องมีการรดน้ำตลอด ปลูกในฤดูฝนจะได้ผลดี วิธีเพาะปลูกมีสองวิธีค่ะ หนึ่ง จะนำต้นชะพลูที่เพาะชำอายุประมาณหกเดือน มีรากที่แข็งแรงปลูกในหลุมที่เตรียมไว้ กลบดินให้เรียบร้อยไม่ต้องพูนดินมาก สอง นำต้นชะพลูขุดมาตัดใบออก แล้วปลูกลงหลุมกลบดินให้แน่น รดน้ำให้ชุ่มชื่นอยู่เสมอ ส่วนมากจะนิยมทำในฤดูฝน การเก็บเกี่ยว ฤดูการเก็บเกี่ยวเก็บได้ทุกฤดู วิธีการเก็บเกี่ยวโดยการขุดชะพลูทั้งต้นทั้งรากแล้วตัดใบทิ้ง รดน้ำให้สะอาด องค์ประกอบทางเคมี ชะพลูมีสารฟลาโวนอยด์และน้ำมันหอมระเหยที่ให้กลิ่นเผ็ดฉุน ซึ่งประกอบด้วยสารกลุ่มลิแกนและอัลคาลอยด์ นอกจากนี้ยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูง เช่น แคลเซียม เบต้าแคโรทีน ฟอสฟอรัส เหล็ก เส้นใย และคลอโรฟิลล์ อย่างไรก็ตามค่ะ ใบมีสารออกซาเลตสูง ซึ่งหากสะสมในร่างกายมาก อาจทำให้เกิดนิ่วในไตได้ค่ะ การศึกษาทางเภสัชวิทยานะคะ หนึ่ง มีฤทธิ์ขับลมคลายกล้ามเนื้อ สอง มีฤทธิ์ต้านเชื้อมาลาเรีย สาม มีฤทธิ์ต้านเชื้อวัณโรคค่ะ
การศึกษาความเป็นพิษนะคะ จากการศึกษาความเป็นพิษเฉียบพลันของสารสกัดชะพลูในหนูขาวและหนูถีบจักร พบว่ามี แอล ดี ห้าสิบ มากกว่า ห้ากรัมต่อกิโลกรัมค่ะ และจากการศึกษาความเป็นพิษแบบเรื้อรังของสารสกัดชะพลู โดยการป้อนสารสกัดชะพลูขนาด ศูนย์จุดห้า หนึ่ง และ สอง กรัมต่อกิโลกรัม ในหนูขาวทั้งเพศผู้และเพศเมียนะคะ พบว่ามีค่า Total Bilirubin Total Protein Creatinine และ บี ยู เอ็น สูงกว่ากลุ่มควบคุมค่ะ หนูเพศผู้พบว่ากลุ่มที่ป้อนสารสกัดชะพลูขนาด หนึ่ง และ สอง กรัมต่อกิโลกรัม มีค่ากลูโคสต่ำกว่ากลุ่มควบคุม และกลุ่มที่ป้อนสารสกัดชะพลูในขนาด สอง กรัมต่อกิโลกรัม มีค่า เอ เอส ที สูงกว่ากลุ่มควบคุม แต่จากการตรวจพยาธิสภาพของเนื้อเยื่อของตับและไตนะคะ ทั้งในหนูขาวเพศผู้และเพศเมียและเพศเมียแสดงว่าสารสกัดชะพลูไม่มีผลทำลายตับและไตของหนูขาวทั้งสองเพศค่ะ พบการเกิดไฮเปอร์พลาเซียของ Islet of Langerhans ในหนูเพศผู้หนึ่งตัวจากหกตัวที่ได้รับสารสกัดชะพลูในขนาด ศูนย์จุดห้ากรัมต่อกิโลกรัม และพบการเกิดเนื้องอกชนิดไม่ร้ายแรงที่ตับอ่อนในหนูเพศเมียหนึ่งตัวจากหกตัวที่รับสารสกัดชะพลูขนาด สอง กรัมต่อกิโลกรัมค่ะ ต่อไปเป็นรูปแบบผลิตภัณฑ์ข้อบ่งใช้และขนาดวิธีใช้ค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกเป็นผลิตภัณฑ์แคปซูลจากใบชะพลูนะคะ สามารถลดน้ำตาลในเลือด ได้ค่ะ โดยโดยจากวิธีรับประทานคือรับประทานก่อนอาหารเช้าเย็นครั้งละ สองถึงสาม แคปซูลค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่สองเป็นผลิตภัณฑ์จากเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ เป็นชาชงชะพลูค่ะ สรรพคุณคือขับลมบำรุงร่างกายช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดค่ะ วิธีใช้คือใส่ชาชะพลูหนึ่งซองลงในแก้วเติมน้ำเดือด ตั้งทิ้งไว้ สองถึงสาม นาที ดื่มขณะอุ่นๆ ครั้งละหนึ่งแก้วนะคะ วันละสามครั้ง วันละสามเวลาหลังอาหาร ไม่ควรใช้วิธีต้มนะคะ ต่อไปเป็นข้อควรระวังค่ะ ใบชะพลูสดมีผลึกแคลเซียมออกซาเลตสูง ไม่ควรรับประทานมากเกินไป หรือไม่ควรกินเป็นประจำ จะทำให้เวียนศีรษะ และอาจทำให้เกิดนิ่วในไตหรือทางเดินปัสสาวะค่ะ โรคเบาหวานจะต้องคอยตรวจน้ำตาลในปัสสาวะก่อนและหลังดื่มน้ำที่ต้มจากใบชะพลูทุกครั้งนะคะ เพราะยานี้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงเร็วมาก และในการต้มต้องเปลี่ยนน้ำต้มชะพลูใหม่ทุกวันค่ะ ส่วนอาการไม่พึงประสงค์นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีรายงานอาการที่ไม่พึงประสงค์จากใบชะพลูนะคะ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ